สวัสดีเพื่อนๆนะคะก็มาพบกันกับช่องเจ๊น้ำพารวยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นช่องแฟนเพจนะคะ สามารถติดตามนะคะ สอบถามพูดคุยได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำจะลงแนวทางให้นะคะ แนวทาง ตัวอย่างต่างๆในกลุ่มนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามได้นะคะ วันนี้นะคะน้ำก็จะมาสอนสูตรรูทสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ หรือเพื่อนๆจะติดวิ่งไปด้วยก็ได้เนาะ อ่าวันนี้จะมาด้วยสีสันสะดุดตานิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะก็คัดลอก รอบมาแล้วนะคะ โดยที่เรายึดนะคะของในกลุ่มนี้มานะคะอ่าเพื่อนๆดูไว้นะ โอเคคัดลอกมาแล้วนะคะ ล่าสุดเลยนะคะของเดือนเมษายนนี้เลยนะคะสูตรง่ายๆเลยนะคะ ใช้นะคะ หลักหน่วยล่างนะคะนั่นก็คือตัวนี้เนาะเพื่อนๆเห็นเปล่า หลักหน่วยล่างตัวนี้นะคะยึดเป็นหลักเลยนะคะยึดเป็นหลักยังไงนะคะโดยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะสูตรง่ายๆก็คือนับขึ้นนะคะเราจะเอาไปแทงนะคะศูนย์นะคะ แล้วก็มาด้วย ศูนย์ หนึ่งก็คือนับตัวมันด้วยเลยนะคะ เราเอาไปแทงนะคะบนร่างนะจ๊ะเดี๋ยวเอามาดูผลอ่า ถ้าวิ่งก็เข้าหลักร้อยนะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย เข้านะคะถ้าเข้าตัวนี้นะขอเป็น สีแดงแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เป็นติ๊กถูกนะคะ โอเค เข้าเนาะอ่าในรอบถัดไป เราก็ยึดหลักของตัวนี้ มาต่อ หกนะคะหก นับไปก็คือนับตัวเขาด้วยก็คือหกกับเจ็ดที่นำไปเล่นรูทสิบเก้าประตูบนล่างนะคะย้ำรูทสิบเก้าประตูบนล่างก็คือ กดสองบนนะคะ รูท กดสองบนนะคะแล้วก็ รูทสิบเก้าประตูแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆเราก็มาดูนะคะว่ามันเข้าหรือเปล่าอุ้ยเข้านะจ๊ะ เจาะแตกไปเลยจ้าเพื่อนๆเด้งๆจ้า วิธีการเล่นนะคะอย่าลืมกดคูณสองนะคะเวลาเล่นนะคะ อ่ารอบถัดไป มาลงมานี่ เราก็ดึงตัวมานี่เลยก็คือ เจ็ด กับ หกนะคะที่เราจะเอาไปเล่นโอ้ยเจ็ดกับแปดไม่ใช่เจ็ดกับหกสิ รอบนี้ไม่เข้านะคะ รอบนี้ไม่เข้า ก็เว้นวรรคไว้เลยนะคะมันจะได้เป็นการง่ายกับเพื่อนๆนะคะตัวนี้เขียนผิดนะคะเพราะว่าก็คือมันออกเบิ้ลเนาะ นี่นะคะเบิ้ลหกหกนะคะเพื่อนๆ โอเคมาต่อ อ่า ลงมา ยังไงต่อ ก็คือ หกกับเจ็ด หกเจ็ดเข้าไหมอ้าวเข้าอีกแล้วเพื่อนๆสวยงามจ้าเด้งๆไปเลยจ้าเด้งล่างนะคะเด้งๆไปเลยค่ะ เอามาต่อ ดึงลงมาอีกก็คือ หกกับเจ็ดอีกอ่าเรามาดูเข้าหรือเปล่า หกเข้าล่างหกเข้าบนสิหกเข้าบนหนึ่งนะคะไม่เด้งเนาะไม่เป็นไร ถัดไป สี่ ห้า โอเคเรามาดูกันรอบนี้เข้าไหมไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเว้นวรรคตรงนี้ไว้นะคะอ่าถัดไปต่อ สอง กับสาม เข้าไหมอ้าว สวยงามไปอีกแล้วจ้า เด้งๆไปเลยนะแม่ อ่ารอบถัดไปอีกนะคะ ดึงตัวนี้มา สอง สามโอเคเข้าไหมเข้าหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็ถือว่าเข้านะคะเพราะว่าแจ้งไปแล้วว่าให้ติดวิ่งด้วยนะเพื่อนๆ โอเค เห็นไหม วิธีสังเกตเบิ้ลนะคะเห็นไหมมันออกเบิ้ลเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมเบิ้ลมาแล้วเลขมันสับกันตรงนี้นะคะมันจะวนเบิ้ลมันจะออกตองนะคะเพื่อนๆวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะเห็นไหม ถ้าเกิดมันมีเบิ้ลตัวนี้มา เห็นไหมเพื่อนๆสังเกต ได้เลยหนึ่งรอบ สองรอบสามรอบติดเบิ้ลไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีเบิ้ลมาหนึ่งหนึ่งครั้งถ้าเราเห็นนะคะดูผลย้อนหลังกลับไปนะคะถ้าเราเห็นมาเอ้าวันนี้มันมีเบิ้ลมาแล้วหนึ่งรอบติดไว้เลยสักห้ารอบนะคะเพื่อนๆวิธีตามเบิ้ลนะโอเคมาต่อ หนึ่งสองเข้าไหม ตัวนี้นะเขียนผิดนะดูผิดไปเอาตัวนี้มาใส่นะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ดูตามได้เลยนะคะ เห็นไหมตัวหนึ่งหนึ่งนะคะสองหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งผลต้องออกมาเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้านะคะนั่นก็คือตัวนี้นะจ๊ะ โอเคไปหนึ่งเข้าสวย หนึ่งเข้าบนสวยไปจ้า มาต่อ ใช้เก้าดึงต่อนะอ่าตัวนี้เก้า เก้า สิบนะคะสิบเราใช้ศูนย์นะเราไม่ใช้หนึ่งนะ สิบเราใช้ศูนย์นะคะและใช้ตัวหลังเนาะเพื่อนๆ โอเคเรามาดูโอ้ยสวยงามนะจ๊ะเนี่ยอืม เด้งๆไปเลยจ้ะแม่ทั้งวิ่งนะคะเข้าล่างคือสวย ยกมาต่อ ศูนย์ หนึ่ง เข้าไหมอ้าวเข้าร้อยจ้าแม่ สวยงามนะคะติดวิ่ง อ้าวไปต่อ สาม สี่ เข้าหรือเปล่าสี่เข้าล่างนะจ๊ะแม่ ทีนี้ก็ไปต่ออีกนะคะใช้ หลักหน่วยล่างนะย้ำหน่วยล่างก็คือตัวนี้นะโอเคก็ไป หก เจ็ด เข้าไหมเข้าบนนะจ๊ะโอเค ทีนี้นะคะ ตัวนี้เข้ามาแล้วกี่รอบเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเข้าสิบรอบนะคะ หลุดหนึ่งรอบสองรอบนะคะเข้า หลุดสองรอบนะเพื่อนๆวิธีการเล่นนะคะ สูตรนะคะ อย่าเล่นยาวนะคะ ถ้าเราเข้าตัวนี้หลุดนะคะเราก็ทบนะคะรอบต่อไปเราทบนะคะ เห็นไหมถ้าทบมันก็เด้งเราก็ได้คืนนะคะเห็นหรือเปล่า แล้วทีนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ หลุดทบเห็นไหมมันเด้งมันหลุดมันก็เด้งเลย หลุดเด้งเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะคะสูตรตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองใช้ดูได้นะคะ หรืออยากเข้ากลุ่มแนวทาง ก็มีให้เข้าฟรีเห็นไหม มีแอดมินคอยวางเลขให้ตั้งแต่เช้ายันดึกย้ำนะคะฟรีนะคะเจ๊น้ำพารวยมาเลยจ้ะเห็นไหมสูตรวินนะคะ วินตัวนี้นะคะวิ่งดีมากได้ตังรัวๆเลยนะคะเทศกาลสงกรานต์นี้เข้ารัวๆกันไปเลยหา ทุนหากำไรกลับบ้านกันเนาะ โอ้เข้ายาวเลยแม่ ว้าว อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็สามารถทักมาขอเข้าฟรีได้เลยเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะช่องทางติดต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำแนวทางแล้วก็สูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ